แรงบันดาลใจให้กับเยาวชนของเราด้วยนะได้เห็นการกิจกรรมดีๆอย่างนี้ที่ทางหน่วยงานต่างๆร่วมมือกันเนี่ยก็จะทำให้ลูกหลานของเราในอนาคตเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เด็กๆเลยก็จะเป็นการสร้างมหานครที่ดีมหานครที่สิ่งแวดล้อมดีอย่างยั่งยืนในอนาคตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทุกพื้นที่นะคะ 50 เขตของกรุงเทพ โดยเฉพาะเขตคลองเตยตอนนี้แหมเขียวสดใสมากๆไปตรงไหนก็มีแต่ความร่มรื่น
ใช่แล้วครับ
ต้นไม้สวนสาธารณะนะคะ สวน 15 นาทีตอนนี้เริ่มมีอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
เอาละตอนนี้นะครับพี่ยุทธของเรานะครับพี่สรยุทธสุ รวมถึงน้องไบรท์นะครับน้องไบรท์ของเรานะครับ
คุณพิชยทันจันพุทธนะคะ จากรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เราก็เป็นแฟนคลับของรายการนี้อย่างตลอดแล้วก็ทุกๆรายการของช่อง 3 เราสองคนก็เหนียวแน่นในการติดตามมาอย่างตลอดต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารช่อง 3 นะคะพี่ๆผู้ประกาศทุกๆท่านค่ะ
นะครับ
และที่สำคัญนะคะน้องก๊อฟขาทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เนี่ยก็ได้กรุณาได้รับความร่วมมือจากท่านอย่างดีเยี่ยมเช่นนี้ตลอดไปค่ะ
ก็จะเห็นว่าทางผู้สื่อข่าวของช่อง 3นะครับจะ ลงพื้นที่ร่วมกับทางกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องเพื่อจะเผยแพร่นโยบายดีๆนะครับแล้วก็การทำงานต่างๆของกรุงเทพมหานครแล้วก็ขอความร่วมมือต่างๆไปถึงพี่น้องประชาชนเรียกว่าส่งอย่างรวดเร็วนะครับเผยแพร่อย่างรวดเร็ว
มาโดยตลอดนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการดูแลเมืองต่างๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
แล้วก็
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรวมถึงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็เป็นสถานีโทรทัศน์แรกเลยที่นำเสนอเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสถานีรักโลก การรณรงค์เก็บกล่องเครื่องดื่มเพื่อนำไปรีไซเคิลเป็นหลังคาสีเขียว
ครับ
รวมถึงโต๊ะเก้าอี้
พื้นที่เขตคลองเตยได้ใช้บริการอากาศที่สดชื่นณสวนแห่งนี้ด้วยรับความร่วมมือของ
เขียว ซึ่งท่านได้กรุณาสนับสนุนพื้นที่สวน 80 พรรษามหาราชินี
ครับ
100 ปีกระทรวงคมนาคมในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพของเราอย่างต่อเนื่อง วันนี้ท่านรองผู้ว่าการนะคะ และท่านผู้บริหารเดินทางมาถึงด้วยนะคะ ท่านดำเกิงปานสิ่งแวดล้อมการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็อยู่กับเราตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับเรียกได้ว่าท่านวิสัยทัศน์ก้าวไกลนะครับแล้วก็มองเห็นประโยชน์
ชัยเลื่อนผลจริยชัยประธานบริหารกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย
ครับ
ซึ่งท่านได้กรุณาสนับสนุนดินปลูกและก็ต้นไม้ 1,000 ต้นด้วยนะคะแล้วเป็นการรีไซเคิลนั่นเองมาไว้ที่สวนของเราด้วย สวยงามมากๆแล้วก็เข้า
มูลค่าไปนำกลับมาเพิ่มมูลค่าแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ไม่ทิ้งก่อนอีกแล้ว
ใช่ค่ะดูทุกด้านนะคะตอนนี้สิ่งแวดล้อมได้สร้างกิจกรรมดีๆอย่างนี้พร้อมๆกับเราด้วยค่ะ
ว่ารายการโปรดของเราทีวี363สวัสดีครับ น้องเองนะครับ ชอบ ครับ
ใช่ค่ะแหมเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ริมคลองพระโขนงเนี่ย พอปลูกต้นไม้แล้วอากาศมันเย็นขึ้นนะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วมันดูร่มรื่นอ่ะ ร่มรื่นพอลมพัดมาเนี่ย
โอ้โห
สบายเลย
สดชื่นมากเลยนะครับความจริงแหมอยากจะถอดแมสเหมือนกันนะครับจะได้สูดออกซิเจนให้เต็มที่สำหรับต้นไม้สีเขียวที่บริเวณสวนแห่งนี้
ค่ะสวนของเราวันนี้ก็มีต้นไม้เพิ่มขึ้น 1,000 ต้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นแคนา เมื่อสักครู่จะเป็นต้นสะเหลานะคะ ต้นอินทนิลต้นตะแบกอะไรอยู่ตรงนี้ 16 ชนิด สวยงามมากๆนะคะ
ก็อย่าลืมมาดูแลนะครับก็วันที่ 16 แล้วก็อย่าหลายท่านนะครับเริ่มไปขูดตามต้นไม้ก็อย่าเพิ่งขูดนะครับเพราะว่าเขายังไม่โตนะครับปลูกให้โตสัก5 ปี 10 ปีข้างหน้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวท่านค่อยมาขูดนะครับก็ไม่สายนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปลูกให้ดีๆนะครับให้เขาได้นะครับว่าจะเจริญเติบโตไปแค่ไหนนะครับอย่าทิ้งขว้างต้นไม้ที่เราปลูกนะครับเพราะว่าเราต้องให้เขาเติบ
แห่งประเทศไทย มีขนาดถึง 4 ไร่ 3 งานนะคะ
โอ้โห
อยู่ในพื้นที่เขตคลองเตยค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์สำนักงานใหญ่ของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ด้วยค่ะ
เรียกว่าวันนี้ก็ครบ
อาหารกลางวันเราเตรียมพร้อมแล้วสำหรับทุกท่านนะคะ สามารถรับได้ที่บริเวณประตูทางเข้าที่จุดลงทะเบียน
เรียกได้ว่าแต่ก่อนเนี่ย ช่อง 3นะครับจะมีเหล่าซูโม่ที่บอกว่าช่องอะไรของเขาฮะซูโม่ตู้ช่องอะไรนะ
นี่เป็นการพูดถอยหลังใช่ไหมงั้นขออีกที
สามหน้าเนี่ยจำมาได้ตั้งแต่เด็ก
โอ้ ท่องมา2วันใช่ไหมเนี่ยสารภาพมา
จนโตเลย ฮะ เรียกว่าตอนนั้นนะเรียกว่าแพร่หลายมากเลยสำหรับการที่ช่องถอยหลังเพราะว่าทำให้ทุกท่านเนี่ยติดตาตรึงใจกับ
ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกิจวัตรประจำวันถ้าไม่ดูเนี่ยเหมือนขาดอะไรไปนะคะ
นะครับตี 5เปิดแล้วครับผมจะหลับจะนอนนะเพราะว่านะครับบางทีก็กลับมา
เที่ยงวันทันเหตุการณ์
ข่าวการถนน การอีกนะครับ
นะคะตอนตกเย็นก็มีข่าวสาม
ตกกลางคืนมืดๆมีข่าวสามมิติอีกนะครับเรียกว่าครบถ้วนเลย
สนุกเนาะเดี๋ยวเราจะไปติดตามภาพบรรยากาศของเราวันนี้ในทุกๆช่วงข่าวแล้วก็รายการเลยนะตอนนี้มีรายการดีๆแบบนี้มากเลยกิจกรรมของเราแม่ตอบว่าไงรู้ไหมคะ
บอกว่าไงครับ
ช่วยได้นะคุณก๊อฟนะ
ได้แล้วครับ
เขาบอกว่าสีเขียวเนี่ยช่วยให้สบายตา
คลายเครียดที่สุด สบายตาที่สุดแล้วก็คลายเครียดโฆษณาบอกว่าเครียดด้วยเห็นไหมเครียดด้วยแล้วก็ให้มองสีเขียว
พอมองสีเขียวว่าหายเลย
ใช่แล้วสำหรับถ้าเป็นนะครับเป็นสัตว์เนี่ยรู้ไหมมองอะไรถึงจะหายเครียด
นะคะ มองอะไรคะ
อันนี้เป็นความรู้นะไม่ใช่มุกมองปลาครับเขาบอกให้มองปลา
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเห็นไหมพอลมพัดทีเนี่ยเรารู้สึกว่าต้นไม้เนี่ยส่งเสียงโบกมือให้กับเรานะคะขอบคุณ
น้ำผมว่าครึ่งหนึ่งของกทมต้องออกเจ้าพระยาตรงนี้แหละ ตรงนี้มีน้ำอย่างน้อย3คลองคลองแสนแสบคลองลาด น้ำผมว่า 80% ต้องออกตรงนี้แหละ ผ่าน20 กว่ากิโลออกตรงนี้ นั่นก็คือเห็นว่าไอ้สภาพโลกร้อนที่เปลี่ยน ฝนที่ตกในกรุงเทพ นาทีนี้นะใกล้ๆกับค่าเฉลี่ยทั้งปีแล้วนะ ย้อนหลัง30 ปีเนี่ยฝนปีนี้มามากแล้วมาจากภาวะโลกร้อน การปลูกต้นไม้ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาระยะยาว แล้วถ้าเราไม่ปลูกวันนี้มันก็จะสายเกินไปสำหรับรุ่นลูกรุ่นหลานเพราะว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่กทมเป็นของการทางพิเศษคนที่มาปลูกก็เป็นเอกชนกทมอำนวยความสะดวกแก้ปัญหา อย่างที่เรียนว่าปัจจุบันมีคนมาร่วมกับเรา1,600,000 ต้นแล้วแล้วฝั่งที่สวนข้างเนินก็ประทับใจมากก็ต้องขอบคุณแล้วก็ไม่ใช่แค่วันนี้นะครับต้องเรียนว่าประโยชน์ของน้ำผมว่าตรงนี้มันคิดต่อยอดได้แล้วก็ต้องร่วมมือกันครับต้องขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณทางช่อง 3ที่เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ขอให้ร่วมมือกันเพื่อทำกรุงเทพ ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับพวกเราทุกคนครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
แบบนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุรินทร์กิติยาพงษ์พันธ์ขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ
เอาเสียงปรบมือด้วยครับ
เป็นภาพที่ต้องบอกว่า Super Limited Edition จริงๆเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ทางช่อง 3 ได้กรุณาร่วมกับเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
และในลำดับต่อไป เรียนเชิญนะครับทางหน่วยงานอีกหนึ่งหน่วยงานครับที่มีส่วนร่วมในการนะครับให้สวนสาธารณะ
นะคะรวมถึงการสนับสนุนพื้นที่ต่างๆใต้ทางด่วนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยในการเพิ่มพื้นที่สี
นะครับ
ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุรินทร์กิติยาพงศ์ เป็นกระเป๋าแล้วก็หมวกนะคะซึ่งวันนี้นะคะหน่วยงานทุกหน่วยงานเราจะร่วมกันขับเคลื่อนในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่างนี้ตลอดไปนะคะเพื่อกรุงเทพของเราค่ะ
ช่อง 3วันนี้กับกิจกรรมช่อง 3 ปลูกต้นไม้กับผู้ว่ากทม
ประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะคะ
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณ ขอเรียนเชิญคุณสุรินทร์กิติยาพงษ์พันธ์นะคะได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานบริหารกลุ่มบริษัท
เราเห็นประดับอยู่ที่สวนแห่งนี้รวมถึงดินและต้นไม้ที่ปลูก 1,000 ต้นในวันนี้ด้วยนะครับ
ต่างๆนะคะต้องขอนำเรียนแล้วก็ขออนุญาตทุกท่านนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับบรรยากาศเหล่านี้จะอยู่ใน เรายกมือเฮนะครับพร้อมกันนะครับ
พร้อมนะคะสื่อมวลชนพร้อมนะคะกล้องพร้อมนะคะ
พร้อมนะครับสื่อมวลชนพร้อมนะครับเดี๋ยวเราเก็บภาพเคลื่อนไหวนะครับภาพวิดีโอนะครับให้ได้เผยแพร่ถึงกิจกรรมดีๆนี้กันเดี๋ยวเรานับ1 2 3แล้วทุกท่านยกมือข้างขวาเฮ่ขึ้นมานะครับ
หนึ่ง ค่ะ 1 2 3 1 2 3 คุ้มค่าทุกนาทีดู
1 2 3 คุ้มค่าทุกนาที ดูทีวีสี
ทีวีสีช่อง 3ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ช่อง 3 ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะ แบบนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่สองนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยนะคะ คุณฉัตรชัยเวชผลเจริญชัยสนับสนุนโต๊ะเก้าอี้รีไซเคิลจากกล่องเครื่องดื่มใช้แล้วมาไว้ที่ศูนย์ คือต้นแคนานะคะเป็นไม้ยืนต้นที่ทนทานต่อสภาพอากาศได้ดีเหมือนกับท่านผู้ว่าชัชชาติของเรานะคะ
แกนานะครับ
ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือความแข็งแกร่งและก็แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงนะคะ และตามความเชื่อของคนไทยนะคะบอกว่าหากปลูกแคนาไว้หน้าบ้านจะช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคล มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูทำมาค้า
การดูแลเอาใจใส่พี่น้องประชาชนนั่นเองก็คือแคร์นะจ๊ะพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพด้วยนะครับ
ค่ะและอยากจะบอกนะคะตะโกนบอกรักดังๆว่าช่องสามแคร์ทุกคนนะคะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะคะ ท่านผู้บริหารนะคะของเราทั้งจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3การทางพิเศษแห่งประเทศไทยกลุ่มบริษัทเราร่วมปลูกต้นแคนาณบริเวณจุดนี้นะคะอย่างที่เรียนไปนะคะ ให้ต้นไม้นั้นเติบโตไปพร้อมกับเรา ให้ต้นไม้เติบโตไปพร้อมกับเมืองนะคะปลูกวันนี้เพื่ออนาคตนะคะของลูกหลานของเราแล้วก็ทุกๆคนเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของกรุงเทพทำให้กรุงเทพมหานครของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะ
ครับแล้วก็ปลูกแล้วอย่าลืมมาติดตามนะครับการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ก็นะครับวันนี้ได้รับความร่วมมือนะครับในการปลูกต้นไม้นะครับเพื่อจะสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพมหานครด้วยครับ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าชัชชาติร่วมปลูกไม้กับพี่ยุ้ยนะคะพี่สรยุทธสุทัศนจินดานะคะ แล้วก็ท่านผู้ประกาศทุกท่านก็ตอนนี้อยู่ที่สวนหลวงของเราเพื่อจะรวมพลังสีเขียวปล่อยพลังสีเขียวของเราในการสร้างสิ่งแวดล้อมให้กับเมืองกรุงเทพของเราค่ะ
ครับเรียกว่าตอนนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าของยอดจองปลูกต้นไม้ในกรุงเทพมหานคร 4 เดือนเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ยอดจอง 1,641,310 ต้นแล้วนะครับ 1 ล้าน
ร่วมปลูกต้นไม้ด้วยในวันนี้ที่สำนักงานร่วมปลูกต้นไม้กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้พัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะ
ปลูกต้นไม้ให้อะไรแล้วก็ได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะคะนอกจากร่มเงาแล้ว
ที่ท่านปลูกนะครับมีสีเขียวท่านก็จะได้ผ่อนคลายความเครียดมีความสดชื่นให้กับเราด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะติดตามชมนะคะภาพบรรยากาศ
ทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ ทาง นะครับท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับกับพี่สรยุทธสุทัศนจินดานะครับแล้วก็ผู้บริหารการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็ร่วมกันถ่ายภาพ
ได้ให้กับพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครให้เป็นมหานครตรงนี้นะคะ
ต้นแล้วนะครับหวังว่าต้นจะเติบโตไปในอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าสวนแห่งนี้โอ้โหเขียวครึ้มไปหมดเลยนะครับถ้าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแห่งนี้ครับ
เราเชื่อว่า ต้นแคนาต้นนี้นะคะ
อย่าลืมนะครับสามารถติดตามได้กับทางร้านของทาง TVS3 Thailand เรดาร์ของกรุงเทพมหานครที่แม่นยำเป็นอย่างมากเลยนะครับรวมถึง
ขึ้นสร้างร่มเงาและความร่มเย็นให้เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้นะคะและก็สิ่งดี
ว่ากรุงเทพมหานครต้องการความร่วมมือแบบนี้แหละครับที่ทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกทุกคนนะครับสร้างส่งต่อเมืองมหานครที่มีคุณภาพไปสู่ลูกหลานของเราครับต้องอาศัยความร่วมมือกันทุกภาคส่วนตอนนี้นะครับมียอดจอง 1,641,300
ยิ่งดูยิ่งสบายใจ
เป็นสีที่ผ่อนคลายความเครียดที่ดีที่สุดครับสำหรับสีเขียวครับ
นะคะ และที่สำคัญรับพลังแคร์นะจ๊ะ
แคร์นะจ๊ะคนกรุงเทพจ๋าแคร์ทุกคนนะจ๊ะ
ค่ะ
นะครับท่านผู้ว่า
คุณนะคะพี่ๆฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะสำนักงานเขตคลองเตยด้วยนะคะที่จะ
ครับ สาธารณะของสำนักงานเขตคลองเตย นะครับโดยวันนี้ก็มาร่วมกับงานกับเราด้วยนะครับในวันนี้ครับไปเลยนะครับเป็นรายการในดวงใจของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยนะครับ
ปกติรายการของช่อง 3 นี่ก็ผู้ชมเยอะอยู่แล้วครองใจทั้งคนกรุงเทพแล้วก็ครองใจคุณผู้ชมทั่วประเทศแล้วก็จะกิจกรรมดีๆค่ะอยากให้ภาพความประทับใจนี้นะคะส่งต่อไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทย คุณชาญวิทย์ ดิเรกวัฒนชัยรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กรสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะคะ ได้กล่าวถึงความ
ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณสุรินทร์ กฤตยาพงษ์พันธ์กรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ BCO ครับท่านผู้ว่าครับโครงการนี้นะครับเริ่มต้นจากนโยบายของท่านผู้ว่าที่ต้องการปลูกต้นไม้ล้านต้นสร้างช่อง 3เองโดยคุณสรยุทธ์ก็ตอบรับว่าเราจะปลูกเป็นตอนแรกๆเหมือนกัน 1,000 ต้น เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็มีงานครับ สำหรับในการปลูกต้นไม้จากช่อง 3 นะครับเรามีการเตรียมต้นไม้ทั้งหมด 1,000 ต้นโดยทำงานร่วมกับทางนี้ซึ่งทางพื้นที่แห่งนี้คือสวน 80 พรรษามหาราชินี 100 ปีกระทรวงคมนาคมซึ่งต้นไม้จริงๆวันนี้มาต้นไม้เยอะขึ้นแล้วเดิมต้นไม้น้อยกว่านี้นะครับแบ่งเป็นยืนต้น 366 ต้นและเป็นพุ่มสูง 630 งานเขตคลองเตยเป็นผู้รับผิดชอบในการปรับพื้นที่และเราก็ยังมีกลุ่มบริษัทดาว แห่งประเทศไทยจำกัดก็สนับสนุนเก้าอี้ที่ทำมาจากการรีไซเคิลให้กับประชาชนได้ว่าครับสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับขอบคุณท่านชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการรวมถึงผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครทุกคนครับผู้ในการเขตคลองเตยผู้บริหารเจ้า
ขอบคุณคุณชาญวิทย์
คร
ดิเรกวัฒนชัยรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กรสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง
ับ
3 ค่ะแบบนี้